สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มาเก็บฝรั่งกิมจูนะคะ นี่ แล้วก็พาเพื่อนๆมาชม แล้วก็เปรียบเทียบระหว่างที่เราทำความสะอาดดาหญ้าถางหญ้ากับอันที่เราไม่ได้ทำความสะอาดมันแตกต่างกันมากไหมนะคะ ถ้าเราทำความสะอาดดาหญ้าแล้วเวลาเดินก็จะสะดวกสบายนะคะ อันนี้เมย์ทำความสะอาดดาหญ้าแล้ว ถอนมาตรงนี้เมย์ก็จะไม่เผานะคะ ปล่อยให้เขาย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้เหมือนเดิมให้มะพร้าวของเรา เราก็จะเดินง่ายเดินสะดวกเวลาเรามาให้ปุ๋ยหรือว่าใส่ทรายก็จะได้เดินสะดวกนะคะ ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่ อันนั้นก็จะเป็น Angpao กับตานะคะ งอแงเดิน แม่เดินมาไล่แล้วก็ร้องไห้ตามนะคะ เลยได้ขี่รถตามมา นี่ ก็จะเดินง่ายขึ้นเวลาเรามาให้ปุ๋ย สะอาดสะอ้านนะคะ ส่วนอันที่เรายังไม่ทำความสะอาดก็จะค่อนข้างที่จะรกแล้วก็น่ากลัวนะคะ เพราะ <laughs> ไม่เคยเจองูหลายครั้งนะคะ เวลาที่เราไม่ทำความสะอาดแล้วมาเดินอย่างเงี้ยค่ะ มีกลัวนะคะ ก็เลยเวลานั้นก็เลยจะต้องทำความสะอาดก่อน นี่มะพร้าวของเราก็กำลังสวยนะคะ 1 ปีกับอีก 9 เดือนย่างเข้าเดือนที่ 10 นะคะ นี่สวยมาก ส่วนปุ๋ยก็อย่างที่บอกนะคะ เมย์ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอตากระต่าย สูตร 15 ไม่หวงสูตรนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเราแชร์สิ่งดีๆ เราก็จะต้องได้สิ่งดีๆกลับมาจากพี่ๆเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ ขอแค่เพื่อนๆนะคะ กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้เมย์แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะ ดีใจมากๆแล้ว เดี๋ยววันนี้เมย์จะพาไปชมต้นที่เคยติดเชื้อรา ราสนิมราใบไหม้ เดี๋ยวเมย์พาไปดูต้นที่เมย์เคยเอาขึ้นปกนะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ขออภัยด้วย นี่นะคะ ต้นนี้เลยที่เมย์เอาขึ้นนะคะ ต้นนี้คือต้นที่ผ่านมรสุมไม่ว่าจะเป็นด้วงแล้วก็เชื้อรานะคะ เมย์ก็ได้ทำการดูแลรักษาแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยเขา แล้วก็กลับมาสวยเทียบเท่ากับต้นอื่นๆ นี่ สวยมากนะคะ เขียว ภาพอาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ตอนใกล้ที่จะ6 โมงแล้ว พอดีมีแวะมา เก็บฝรั่ง ส่วนนี้ก็จะเป็นโอ่งพักน้ำที่เรา ใช้เป็นโอ่งที่สำหรับกับเก็บน้ำมาจากบ่อบาดาลนะคะ ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมปกตินะคะ จากที่เราทำการเชื่อมก็เกือบจะ2 ปีแล้ว ปีกับอีก9 เดือนเท่ากับอายุมะพร้าวเลย นะคะ สวยมากๆ ยังใช้ได้เหมือนเดิมปกตินะคะ นี่เราเวลาเราใส่น้ำกับเกกน้ำเราก็จะ ใส่เต็มโอ่งเหมือนเดิม นี่น้ำก็ เต็มโอ่ง ส่วนนี้ก็เป็น ไร่อ้อยที่มีทำการซื้อเพิ่มอีก1 ไร่ เราซื้อ เอ้ย ไม่ใช่เพิ่มอีก1 ไร่ พูดผิดนะคะทุกคน เพิ่มอีก3 ไร่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการปลูกอ้อย นี่ อ้อยก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เกิดดีอยู่ นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสาระใหม่ๆจากทางช่องกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ